สวยเปิดแล้ววะเอโด
อือหือ
เวกหน้า
เวกหน้า
โอ้โหปลาคาร์ฟสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ว้าว
ว้าอุ้ย
อืมโบได้ถุงมือเลยเหรอ
ใช่พี่
แล้วมันไล่เลย
แล้วหนูก็จะใช้เลย
เออใช้
ออกตู้ไหนเนี่ย
สายบนพี่
อืมไกลพี่
มีเปิดตู้กีพี่ เดี๋ยวกี้นะบ้านใหญ่
เห็นมีคนกำลังเก็บ เก็บเกรดอยู่
อ่ะหัวหีอ่ะหัวหี
<laughs> เลยไม่
เที่ยวเลย
<laughs>
ยิงไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยคุณฟางอยู่บ้านเล็ก
ใช่ครับ
เราต้องซ่อมเครื่องอื่นหรือเปล่าโบ
หืม
เราต้องซ่อมเครื่องอื่นไหม
ได้
พี่มีโบตานี่ นักพฤกษศาสตร์อีกแล้ว เขียวหมดแล้วเนี่ย
อยู่กี้นะบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ครับผม
แล้วหนูมีปลาคาร์ฟหนูเข้าตู้แล้วมันจะระเบิดเครื่อง
อือหือหนูยังไม่เข้าเลยลูก
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไวขนาดนั้นนะ
โอ้ เก็บเกรดเก็บเกรด
ไม่ใช่โปร อุ้ยซาดาโกะปึ๊บ
เฮ้ยตะโก โอ้
สวยพี่สวยสวย
เฮ้ย
<laughs> อุตส่าห์กั้นหายใจแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
มันเมื่อกี้
ไม่เอากี้ว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทิ้งทิ้งพี่ทิ้งเลยทิ้งเลย
เขาอยู่หลังบ้านใหญ่เมื่อกี้ ปล่อยผีอยู่หลังบ้านใหญ่ มาแล้วมั้ง
ได้มึงมึงเจอกูโตดตู้นี้อีกแน่
<laughs> โดดตู้มันใช้ยังไงอะโบของเวกต้า
มันจะมีแบบตู้ออร่าพี่
ใช่ใช่แล้วเข้ายังไงอะ
ตอน
เข้าไปเลยเดี๋ยวมันออกให้เอง
เข้าไปเลยอ่ะพี่อ่า
อ๋อ ได้เฉพาะถุงมือปะหรือตาก็ได้เหมือนกัน
ทั้งมือทั้งตาพี่แต่ว่า
ป่าก็ได้พี่แต่ว่าเข้าตู้ไหนออกตู้นั้นอะ
ตามันจะเป็นวิ่งไวหน่อย
อืม
ยายได้ไหมยายอ่ะ
พอเลย
<laughs> ไม่ได้เหรอ กี้ดูดิดูดูดู
มันไปหาโบอ่ะ
กี้กี้เห็นพี่ปั่นปะ
ครับ ไม่เห็นพี่
เสร็จเลย <laughs> เจอพลังขึ้นเต่า
ยอดพี่ สุดยอดพี่
อุ้ยเราไม้ไม่ติด
กี้อ่ะนะ
อะไรอะชะตาอะไรอะ
พี่กี้ไม่ได้เพราะว่ามันหมอพี่
โอ
เออ้ เออเออกูแอคเลย
<laughs> คุณฟังซ่อมเครื่องรถแตกเหรอ
เออ ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ซ่อมแล้ว
อ๋อโอเค ทำด้วยเฉยๆ <laughs> ยังไม่ได้จะดู
อ๋อ <laughs> ตกใจไงนึกว่ามีอะไร
ไม่มีไม่มีถามเฉย
อ่าต้องหาโทเทมไฟป่ะ
มีรถไฟด้วยเหรอ
ใช่มีโทเทมไฟอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
รถเทพอะไรอ่ะพี่
เอ่ออืมซัมมันกับมือเกยอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรของ อยู่บ้านใหญ่หรือเปล่านะโบพี่มาแล้ว
มันส่งลูกบอลเกงกีมาตรงเครื่องพี่เหรอ
มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนเหมือนจะล็อกไม้อ่ะแต่มันไม่ใช่ล็อกไม้อ่ะมันคืออะไรวะ
พี่ปั่นตาลงใช่ไหม
โบ โบโบโบ
ใช่ป่ะ
ไปมี
เดาหมดอ่ะตาไม่รู้ไม่รู้จะนอนแม่ง บ้านไหนปั่นยังอ่ะ
บ้านใหญ่ยังไม่ปั่น
โอเค
งั้นพี่ปั่นนะบ้านใหญ่อ่ะ
ได้พี่
อะไรไป เหมือนมันสตันนานว่ะ
ดาร์กเอโลแกนป่ะ
โดน ขอวิ่งมันใหญ่ได้ไหม
ได้ครับ
โดนหนึ่งดอก
พี่
พี่ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวรู้สึก
พี่ไม่ให้ <laughs> เขาขออ่ะกูไม่ได้ขอ
โบอยู่ไหนเมื่อกี้โบ่
พี พี่ดูพี่ดู
ไหน
อุ้ย
โอ้โหจริงปะนี่
นี่โทเทมอยู่นี่โทเทมอยู่นี่โทเทมอยู่นี่
เก้ เก้โอเค
ตรงล้มเลยใช่ไหม
ตรงนี้ล้มเลย
โอ้ดวงดีเกิน
กี้
ไวไปว่ะพี่ไวไปว่ะพี่ไวไปว่ะพี่
ไวไป ไวไปนิดหนึ่งน้อง
พี่ขอโทษว่ะ ไวไปว่ะพี่
ถ้าได้สองอันมันทำอะไรได้อะก็แค่เข้าตู้ปะ เข้าตู้เลยปะ
หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้อันไหนให้หนู
กี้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 ไปหาโทเทมไฟ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแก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 เจนลูก
เออคุณฟังมันยืนเฝ้านั่นน่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นปะ
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นแรงไหม
ขึ้นไม่แรงเท่าไหร่
มาหาเราแล้วพี่ เออ
ไปยังยังไม่ไปยังอยู่เนี่ย
ยังไม่ไปครับยังไม่ไปยังไม่ไป
พี่มีพี่ก็มี perk เหรอพี่พี่ฟัง
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
เลิกแรง
perk อะไรเหรอ อ่า
กี้ไปช่วย
เลิกแรง
ไปไปไปบ้านเต๋าไปบ้านเต๋า
ก่อนกี้
ลองไปช่วยกันลองไปช่วย มี perk อะไรอะกี้
เอ่อพี่ยังมี perk เดียวกับพี่อ่ะ
perk อะไรอะ
เอคินเดดอ่ะ ใครเด็ดกินเด็ดกินแล้ววะ
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มามา
คอเด็ดไม่ใช่กินเด็ด
โอ้โห เออขอโทษแล้วนึงนะ
<laughs> งง พี่ไม่ได้ว่าพี่แค่บอกพี่ไม่ได้ดุน้องเลยนะ
ครับพี่ ครับพี่ผมนึงพี่ผมนึงผมนึงผมนึง
แกงเนาะ
พี่อยู่ไหนอะหนูอยากฮิวด้วย
อยู่บนขวาค่ะแถวกี้เลย
เอ่อ
โอ้โหไม่ไปดูอยู่ซ้ายล่างอะ
ไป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 
เออพี่ไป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 
โบโบอยู่แถวบ้านเล็กโบอยู่แถวบ้านเล็ก
โบอยู่บน
มามา
พี่ปัดบ้านใหญ่เหรอไปปัด
โคก
บน
บ้านใหญ่เหรอหรือไอ้ปัดบ้าน
บนเนิน
ไม่มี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 
ใหญ่ออกกัน ไปปัดบ้านใหญ่ออกกันโอเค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 
ไปก็ไปเลยกี้ ไปเลยไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอะ ทืบเครื่องปะไม่ทืบ
พังไม้เองนะมึงพังไม้เองนะกูบอกเลยมึงพังไม้ตัวเนี้ยมึงเสร็จกู ไม่จริงใช่ป่ะ
อ้าวเห็นกูเฉย หาพี่ปะวะ
จริงพี่
อยู่พี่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 ขอเล่นขวาล่างนะ
เอาเลยเอาเลยครับไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่ครับตรงนั้น
ได้พี่
โอเค บินมาไหมเนี่ยอย่าบินมาไม่ชอบ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
นี่สามเครื่องติดเลยเหรอวะ
หิวไหม
ใช่สอง
ไม่หิวนะ
ฮิวก่อนพี่ฮิวก่อน
มีอะไรที่มันดีกว่านี้บ้างปะวะ
เดี๋ยวส่องไฟทำไมไม่ติดวะ ส่องไปแล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะ
กี้ กี้สองติดนะกี้สองติดกี้สองติด
ท่องแล้วส่งติด
มันน่าจะเอียงเอียงคอ มาบ้านใหญ่ใช่ปะยังยังโอเค
ยังครับแต่ว่ามีคนอยู่ครับ
เออยังพี่
ไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับ
เอาไปเครื่องเอาไปเครื่อง
โอ้เอากูเลย เอ้าเอ้าเอ้า
<laughs> ยังอยู่ได้ไงอ่ะยังอยู่ได้ยังไง
เอ้า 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 พอดีพอดีเมื่อกี้นี้พี่พี่
งง งง
พุทธังบังตา
ฉันงง งง
สังฆังบังตา
เขาวิ่งวนกูกูก็นั่งปั่น
เออ
ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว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 
โอเค <laughs> งงยังนั่งชาร์จอยู่เนี่ย
กลับมาแล้วครับโอเคครับคาเอไปไหนมา
โอเคอยู่บ้านใหญ่ กลับปะโบ
เออกลับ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 
นี่อยู่บ้านใหญ่เหมือนเดิม แต่พี่มีย่อเร็วแม่งปาชีแล้วพี่เห็นออร่าผีแม่งด้วย
เออ
กำลังไปบ้านใหญ่เหมือนเดิม ว้า
เต็ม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 
บ้านใหญ่ใช่ไหม
แต่จริง จริงๆพี่
ใช่
เออกลับ
ปั่นคนเดียวพี่ปั่นไว้เนี่ย
อยู่บ้านใหญ่
กลับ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 
กับ
โอ้ my god โอเค มาแล้วมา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 
อยู่ไหนกันอ่ะ
อุ้ย
บ้านใหญ่
มันเข้าบ้านใหญ่พี่มันเข้าบ้านใหญ่
โอเคโอเค ต้องฟังซ่อมเครื่องไหนอ่ะบ้านใหญ่หรอ
พี
กลับกลับ่ไปนู่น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 ไปเครื่องนึง
พี่สามให้นะ
พี่กลับไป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  กลับไปบ้านใหญ่กลับไปบ้านใหญ่กลับไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
มันไปบ้านใหญ่พี่ไปบ้านใหญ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 ่ สวยพี่
อืมเราซ่อมเครื่องซ้ายบนอยู่
ได้เลยครับ
บ้านใหญ่เสร็จยังอะยังเนาะ
มันมันเฝ้าอ่ะดิ
หรือเสร็จแล้ว อุ้ยตู้จี๊ด
เปิดตู้กีด
โอเคพี่เล่นอ่ะร่างกลางประมาณกลางๆอะประมาณร่างกลางไม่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 
แวะไปดู วียูทูบเบอร์อ๋อโอเค VTuber เหรอ VTuber คืออะไรอ่ะ
พวกแบบ
VTuber คือพวกไอดอลที่เป็นแบบดูดิ ยี่
อืม
อ้าวเหรอ
ไม่รู้
ไม่มา
ซ่อมก่อนก็ได้ซ่อมก่อนก็ได้จะเสร็จแล้ว
รู้ไหม
มันเฝ้าบ้านใหญ่อะ
เครื่องไหนจะเสร็จอ่ะ
ซ้ายบนพี่
เครื่องบนซ้ายครับ ข้างๆบ้านใหญ่เลย
อ๋อโอเค <coughs> ให้ KONGFANG ไปเติมไหม stack ยี่สิบละ
ได้ได้ได้
ได้เลย
มาเลยมาเลยเติมเสร็จเลยอะเดี๋ยวไปรอ standby โบ
อืมเติมเสร็จเลย
ได้เลยได้เลย
โบอยู่ไหนอ่ะ
กลับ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 
ครับ
คุณฟางเติมเลยนะเครื่องบนซ้ายอะ
ได้ครับผม
ตู้พี่เกีย
มันเฝ้ามันเฝ้ามันเอาเครื่องนั้น เสร็จเลย
สวยพี่ เอ้เหว
<laughs> บอก
ไอ้เฟิร์ส
ฟินนะเห็นแบบ
แล้ว
เฟิร์สคาราโกะไม่มาเลยอ่ะ
stack ยี่สิบอ่ะกูบอกเลย
เออ
ข้ามข้าม
เกียเปิดเกียเปิด
บ้านเล็กหลังบ้านเล็ก
ไอ้เกียเปิดเอ้ยกูได้เปิดไปเนี่ย
กี้มา
กี้ไม่ได้เปิดหรอวะ
หุย หุยอะไรอ่ะฝีมือเหรอหุย
พี่ใครเปิด เฮ้ย แกไม่เอาเด็ก
พี่ไปดึงประตูให้เสียงโบพี่ได้ยินเสียงโบ <laughs> หันหาอยู่ไหนวะ
เอ้า ดูหลังไม่ดูหน้ากู
ปับ
พี่เปิดประตูให้
กองฟางเปิดอยู่ครับ
โอเค
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งจะใส่ถุงเท้าเขาเนี่ย จบเกมละ
เอา
เก้าเก้าครับ บานนี้
พี่เล่นไหนอ่ะบ้านใหญ่เหรอ่ะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อ่ะบ้านไหนพี่
พี่ไปเปิดประตูข้างบ้านใหญ่ให้ก่อนแล้วกัน
อุ๊ยชิบหายติดรถไม้พี่ไม้เลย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  ไม้ลงไม้ก็ได้มันเสิร์ฟมันเสิร์ฟมันเสิร์ฟ
สวย
สวย
ไปฉายสามกระบอก
เออ
คนละมุม
ไม่เอาแล้วไปตามใครอะไปประตูไปประตู
ไปประตูไปประตู
อุ้ยกูไม่เปิดอีกเหรอ
พี่ไปอีกประตูเลย ประตูนี้ยังไม่เปิดพี่
ได้พี่มาถึงนะ
ประตูบ้านเล็กกี้
ได้พี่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 กำลังไปกำลังไปมันเอาพี่ฟางอ่ะ
กูพับทำไมวะ
มันเอาพี่ฟางติดเปล่าวะ
ตามใครอะตามโบ้เหรอ
ตามกี้ตามกี้ตามกี้
โบ
เอากี้ยังไปไม่ถึงเหรอ
<chuckles> วิ่งไปเลยวิ่งไป
พี่แวะ พี่แวะบ้านใหญ่เหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปเดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปเปิดประตูให้
ไปปะ
แป๊บหนึ่ง
พี่นั่งอยู่บนโซฟาตอนนี้
สวัสดีครับฝากกดไลค์ด้วยนะคะใครชอบกดไลค์ด้วยนะคะ กี้กี้ประตูเสร็จแล้วมามามาได้มาได้บานนี้บานนี้บานนี้
ครับพี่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 
ไอ้กี้ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
มาตรงมานี้มานี้มานี้
ไปนี่ก็ได้ ไปไปไประวังผีด้วยนะ ตีตี ตี
สวยพี่
ระวัง
อย่าปล่อยผีมา
บ้านบ้า
อย่าส่องหน้าเรา
ก็พอ
ครับ
อย่าส่องหน้าเรา
อย่าปล่อยผีมาก็พอ
หน้าขาวเมื่อกี้ เหม่งแบบสะท้อนแสงอะ
ไม่เองเลยเหรอพี่ปอย
เออ